เงินที่หาได้จาก Facebook น่ะ จริง ๆ แล้วอะแทบจะไม่แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าให้คนนั่นให้คนนี่มารู้สึกว่าเออจริงๆภาระของมัดมันก็มีแต่ถามว่ามันจะใช้หมดวันนี้พรุ่งนี้ไหมภาระน่ะ มันก็ใส่บ่เบิดดอกแต่ว่ามัดรู้สึกว่าเอ่อความประทับใจของคนในบ้านน่ะมันมันเป็นโอกาสดีที่จะที่จะได้ให้อะไรใครสักคนที่เรารัก มัทพาเพลินสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องอ่าเมื่อนี้มัดจะมาห่อของขวัญให้พี่ชายกับน้องสาวจ้า โดยจะทำการเซอร์ไพรส์แบบเดิมค่ะพี่น้อง มัดจะเอาของขวัญที่อ่าจะให้น่ะ คือแต่ละคนมีเป้าหมายอยู่แล้วแหละน้องมัดน่ะ อยากได้ครีมตัวนี้ มันราคาประมาณหกร้อยกว่าบาท เออเอาเป็นโฟมล้างหน้าพี่น้อง น้องมัดอ่ะ เคยไปถึงฮอดร้านแล้ว แล้วก็หยิบขึ้นมาแล้ว แล้วก็โทรมาถามมัดว่ามันมีเซ็ตแพ็คคู่ อ่า แต่ว่ามันแพงพะนะว่า อันใหญ่สิหารนำบ่มัดก็เลยว่าหาร โอเค ถ้าหารแล้วมันจะตกคนละอันหลอดละประมาณห้าร้อยพี่น้อง มันจะประหยัดลงร้อยกว่าบาทไปที่นี่พ่อมื้อนี้มื้อนี้น้องกลับมาฮอดบ้านมาถามว่าได้เอามาให้ยายบ่โฟมล้างหน้าสรุปน้องบอกว่าบ่ได้ซื้อมันแพงโพด ก็เลยว่าเออใส่ธรรมดาธรรมดาไปมันก็เลย อืมรู้สึกแล้วว่าเออน้องอยากได้จนถึงขั้นแบบว่า เอ่ออดใจดีกว่าประหยัดเงินดีกว่านะจ๊ะมันก็เลยตัดสินใจว่า วันนี้จะซื้อให้เป็นของขวัญ ซื้อมาหกร้อยสามสิบบาท ส่วนพี่ชาย มัดบ่ฮู้ว่าอ้ายมัดเนี่ย อยากได้อีหยังมันก็เลยคาดว่า คงจะต้องการเป็นเงิน <laughs> มันก็เลย เอ่อ เอามาม่าเนี่ย เอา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 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาแล้วกัน แล้วจะห่อเป็นของขวัญ เออ แล้วจะให้เลือก แต่จริง ๆ แล้วพี่ก็คงเลือกเงินนั่นแหละคิดว่าเนาะแบบเงินปัจจัยเป็นสิ่งสำคัญ อยากได้อีหยังก็ไปหาซื้อเอาวะแต่ว่าวันนี้เราก็จะทำเหมือนแบบเซอร์ไพรส์สักหน่อยเนาะมาห่อมาห่อพี่น้อง กระดาษก็จะใช้เป็นเหมือนกันเลย ทั้งพี่ทั้งน้อง ตอนนี้ ตอนนี้บ่มีคนอยู่เฮียนจ้า เงินเดือน Facebook สามหมื่นแปดก็คือแทบจะไม่เหลืออะไร <laughs> จริงๆ มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็คือให้ให้แม่แฟนแล้วก็ให้แม่ตัวเอง มันมีความรู้สึกแบบว่า ถ้าเรายิ่งให้อะเราจะยิ่งได้ อันดับแรกเลย เราจะได้ความสุขความสุขที่ได้ให้เนอกจากพี่น้อง มันอาจจะห่อไม่สวยนะ แต่แบบไม่เป็นไร มันไม่พอ เอากระดาษส่วนที่เหลือที่จะห่อให้น้องอะมาฉีกโปะอีกสักหน่อย เพราะว่าห่อของน้องอะมันเล็ก เทเดอันนี้ของน้องจ้า เดี๋ยวห่อของน้องต่อ เป็นสิ่งที่น้องอยากได้ แต่น้องยอมเดินออกจากร้านแล้วไม่ซื้อ พี่ซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่จ้าเต้เดเทเด